ชันแฮงนี่เลยครับพี่น้องครับ พุ้นนะ ชันจิ้วดิ้วลงครับ พุ้นนะ นะครับ โอ้ รถไถได้ไถได้เสยนะครับ เห็นฮอยรถไถอยู่ครับ นะครับ โอ้ เพิ่นเอาลงหยอดไว้จังซี่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งไกลทั้งไกลสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้อ้ายไปทั่วทีปทั่วแดนอีสานนะครับ เฮาพามาเบิ่งนะครับ การปลูกพืชนะครับ ของพี่น้องเฮาทางรอยต่อหล่มสัก ไอ้หล่มเก่านะครับ เพชรบูรณ์นะครับ มาหาวังสะพุงนะครับเนาะ เบิ่งภูเขาสูงครับพี่น้องครับ พุ้นครับ ชันบักใหญ่เลยครับ เพิ่นก็สิพากันปลูกกันข้าวโพดกันเนาะครับเนาะ ปลูกข้าวโพด หม่องต่ำๆ นี่ก็สิปลูกข้าวเนาะครับเนาะ ชันแฮงอยู่เลยพี่น้องครับ นะครับ โอ้ย สะออนเพิ่นอีกทีครับ ภูเขาหน่วยใหญ่ๆ ครับ พี่น้องเบิ่งครับ พุ้นนะครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับ พุ้นนะ เป็นการทำเกษตรกรรมเบิดเลยครับ โซนนี้ครับ นะครับ อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิปลูกไอ้ต้นมะขามเนาะครับเนาะ มะขามเพชรบูรณ์นะครับ อีกประมาณจัก 50 กว่าโลแล้วครับพี่น้องครับ อีก 50 กว่าโลก็สิเป็นไอ้เข้าเขตวังสะพุงนะครับเนาะ จังหวัดเลยนะครับเนาะ พอดีอ้ายไปมีโอกาสได้มาโซนทางพี้นะครับ เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับ โอ้ เป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรกรรมนะครับ เฮ็ดเบิดเลยครับ โซนนะครับผมครับ ครับ โอ้ นะครับ คักอีหลีครับพี่น้องครับ เขตรอยต่อรอยนี่นะครับ พุ้นนะ นะครับ พอดีครับ ไปมีโอกาสได้มาทางนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ทางเป็นป่าทึบก็มีนะครับ เป็นป่าไผ่นะครับ พุ้นนะครับ ครับ ทางพุ้นยังเป็นป่าอยู่นะครับเนาะ โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรกรรมได้เนาะครับเนาะ พุ้น เบิ่งไกลๆ พุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ไกลๆ เป็นปลูกข้าวโพดนะครับเนาะ กำลังน้อยๆ เลยครับนะครับ น่าสิประมาณจักเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ที่เพิ่นลงปลูกไปนะครับ ตลอดทางหลายอยู่ครับ มันจอดรถบ่ได้ครับ ทางชันแฮงนะครับ จอดรถบ่ได้นะครับ ได้ว่าหม่องนี้มีโอกาสจอดร้านกาแฟพอดีครับ ร้านกาแฟข้างทางนะครับเนาะ <laughs> มีหม่องจอดรถนะครับ ก็เลยจอดมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ บ่มีแดดมาในมื้อนี้จะครึ้มๆ นะครับ ฝนครึ้มฝนนะครับเนาะ หม่องที่อ้ายไปยืนอยู่นี่ก็นะครับ เพิ่นก็ได้ทำการเตรียมดินไว้นะครับ เป็นคือฮอยรถไถนี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ เพิ่นได้ลงปลูกไว้แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ เพิ่นได้ทำการนั่นหยอดข้าวโพดไว้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นฮอยข้าวโพดอยู่ครับนะครับ นี่ เห็นฮอยข้าวโพดอยู่ครับ โอ้ เพิ่นหยอดไว้จังซี่นี่เองนะครับเนาะ โอ้ พี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เอารถไถมาไถได้จังได๋นี่ โอ้โห บ่ได้มาเห็นตอนเพิ่นไถเนาะครับเนาะ พุ้นน่ะ ชันแฮงนี่เด้อครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ชันจิ้วดิ้วลงครับ พุ้นน่ะ นะครับ โอ้ รถไถได้ไถได้เสยนะครับ เห็นฮอยรถไถอยู่ครับ นะครับ โอ้ เพิ่นเอาลงหยอดไว้จั่งซี้เนาะ ข้าวโพด โซนนี้นี่จะเป็นการปลูกข้าวโพดเบิดเนาะครับเนาะ พุ้นน่ะ นะครับ พู้นทางครับ ไกลๆ พุ้นครับ บรรยากาศก็กำลังดีครับพี่น้องครับ นะครับ พุ้นน่ะ เอ้ย เพิ่นไถได้จั่งใดเนาะเนี่ย สะออนเพิ่นเด้ นะครับ อันนี้เป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ ป่าข้าวโพดพุ้นน่ะ เบิ่งภูเขาไกลๆ พุ้นครับพี่น้อง เอา นะครับ มื้อนี้ไปทั่วทีปทั่วแดนอีสานนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ นะครับ เบิ่งเส้นทางที่ไปมานะครับ ครับ เส้นทางที่ไปมานะครับ กดเที่ยวนะครับ เอา มื้อนี้ไปก็สิขอพอเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เอา ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม